สวัสดีครับ <coughs> กำลังมุ่งหน้ากลับอุดรครับ ก็ ลองใช้ทางมอเตอร์เวย์นะครับ หรือว่า M6 นี่เป็นครั้งแรกนะครับ เห็นเขาบอกเอ่อเปิดทดลองให้ใช้ฟรีอยู่ช่วงนี้นะครับ ลองลองมาดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง อ่า ระหว่างทางนะครับว่า เส้นทางมันจะสวยงาม ขนาดไหนนะครับ M6 นะครับ M6 กำลังมุ่งหน้าสู่อุดรครับ ตอนนี้เขาเปิดบริการให้ใช้ฟรีอยู่นะครับ เขากำหนดความเร็วไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ M6 ครับ M6 มอเตอร์เวย์ กำลังจะเข้าไปที่ โคราชนะครับ มาดูกันว่าจะสวยงามขนาดไหนครับ ขับรถมุ่งหน้าไปเรื่อยๆครับ เห็นเขาบอกว่าเปิดให้ใช้ฟรีอยู่นะ ไม่ ของของปีนี้นะครับ ปี อ่าสองห้าหกเจ็ดนะครับ แล้วก็จะเริ่มเก็บค่าบริการก็เป็นปีสองห้าหกแปดนะครับ มอเตอร์เวย์ M6 ครับ มุ่งหน้าสู่ โคราชครับ โคราช มีรถเยอะอยู่เหมือนกันนะ รถก็ใช้บริการนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นของฟรีหรือเปล่า <chuckles> ของฟรีก็เลยให้ใช้ คนก็เลยมานะครับ คนก็เลยมาใช้บริการนะครับ ทางยกต่างระดับมอเตอร์เวย์ หรือ M หก นะครับ M หก อันนี้ก็ครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกนะครับ ลองใช้บริการดู ถนนโล่งเลยครับ โอ้ ขึ้นมาด้านบน ด้านบนก็สวยอยู่นะ สวยงามอยู่นะครับ เสียดายไม่ได้ ไม่สามารถที่จะถ่ายข้างทางให้ดูได้นะครับ ขับรถอยู่ ฮะ M หก มอเตอร์เวย์ครับ เขามีป้ายบอกนะครับ ห้ามหยุดรถนะครับ ในระหว่างทาง ระยะทางก็ประมาณ เจ็ดสิบ กิโลนะ อ่า ไปโผล่น่าจะทางเลี่ยงเมืองของ ของโคราชนะครับ ย่นระยะเวลาได้เยอะเหมือนกันนะครับ ถ้าเปิดให้บริการเต็มรูปแบบนะ อ่า ก็จะกลับอุดรขอนแก่นนะครับ ก็ย่นระยะเวลาได้เยอะเลยนะครับ รถไม่ค่อยเยอะด้วยเนี่ยตอนนี้ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่เข้ามา <chuckles> เป็นกำลังใจ <chuckles> เป็นเพื่อนร่วมทางนะครับ <chuckles> ตอนนี้ขับรถ <chuckles> ขับรถมุ่งหน้ากลับอุดรนะครับ ไปอุดรนะครับ ก็ลองใช้นะครับ อ่า เส้นทางมอเตอร์เวย์นะครับ หรือว่า M หก นะครับ ครั้งแรกนะครับ เห็นเขาบอกว่าเปิดให้บริการฟรีอยู่ <chuckles> ก็เลย เออ น่าสนใจก็เลยลองขึ้นมานะครับ มันก็จะ อ่า ย่นระยะทางแล้วก็ประหยัดเวลาเราได้เยอะเหมือนกัน ถนนโล่งเลยครับ ตอนนี้ก็กำลังจะผ่านนะครับ ลำตะคองนะครับ ลำตะคอง โอ้ มองไปด้านข้างนะครับ ทางซ้ายมือ ลำตะคองสวยมาก แต่ที่เขาถ่ายรูปมานะครับ ช่วงโค้งของลำตะคองมันก็จะสวยอยู่นะ อันนี้เราก็ขับรถไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้รีบเร่งนะครับ ถนน ถนนค่อนข้างโล่งเลยนะครับ ถนน รถไม่ค่อยเยอะนะครับ เปิดให้บริการฟรีนะครับ บริการฟรี เขาก็จะมีป้ายบอกทุกระยะนะครับว่าห้ามหยุดรถนะครับ บนทางต่างระดับนะครับ ฝ่าฝืนปรับ สองพัน บาท ตอนนี้ก็ โอ้ผ่าน โอ้ลำตะคองสวยมากเลยนะครับ เสียดายไม่สามารถที่จะแพนกล้องไปให้ได้ <laughs> อันนี้ เอ็ม หก นะครับ เอ็ม หก ถนน เอ็ม หก นะครับ หรือว่ามอเตอร์เวย์นะครับ เส้นทางนะครับที่ผ่านสีคิ้วนะครับ เข้านครราชสีมานะครับ ถนนโล่งเลย ผ่านแล้วครับ ผ่านแล้วลำตะคองครับ ห้ามหยุดรถนะครับ ถ้าหยุดจะมีการปรับทำโทษ สองพัน บาท โอ้ถนนสวยนะครับ สวยมากเลย เพิ่งเปิดให้บริการนะครับ ก็ รถก็ยังไม่เยอะ แล้วก็ช่วงนี้ก็ฟรีอยู่นะครับ ฟรีอยู่นะครับ <laughs> ให้บริการฟรีนะครับสำหรับรถยนต์นะครับ ที่จะมุ่งหน้าสู่ภาคอีสานนะครับ รถไม่เยอะนะครับ รถไม่เยอะ อืม สวยงามเลยครับ สวยงามมากเลย มอเตอร์เวย์นะครับ เอ็ม หก นะครับ เส้นทางสู่อีสานนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ สวยงามมากเลย ตอนนี้ผ่านลำตะคองนะครับ ผ่านลำตะคองนะครับ มุ่งหน้าสู่สีคิ้วนะครับ แล้วก็ไม่รู้จะไปลงจุดไหนนะครับ เดี๋ยวไปเรื่อยๆก่อนนะครับ อันนี้คือมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก ครับ ยังเปิดให้บริการฟรีอยู่นะครับ ฟรีอยู่นะครับ ปี สองห้าหกเจ็ด นะครับ ยังฟรีอยู่ ปีหน้านะครับ เห็นข่าวบอกว่าปีหน้าจะเริ่มเก็บค่าบริการนะครับ โอ้เส้นนี้สวยมากเลยครับ ตรงนี้ที่เขาถ่ายรูปออกมานะครับ ที่ถ่ายรูปออกมานะครับ จะสวยสุดๆเลย เป็นโค้งลำตะคองนะครับ ลำตะคอง นี่คือเส้น มอเตอร์เวย์ครับ หรือว่า เอ็ม หก ครับ เอ็ม หก เส้นทางสู่อีสานครับ ประตูสู่อีสานนะครับ สวยงามเลย รถไม่ค่อยเยอะนะครับ ยังไม่ได้เปิดเต็มรูปแบบนะครับ ยังไม่ได้เปิดเต็มรูปแบบนะครับ ช่วงนี้ทดลองใช้บริการอยู่นะครับ ทดลองใช้ ทดลองให้ใช้บริการนะครับ ฟรีครับ ฟรี จำกัดความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตรงจุดผ่านลำตะคองนี่สวยมากเลย จุดนะครับที่ผ่านเส้นลำ อ่า ผ่านลำตะคองนะครับ เส้นนี้สวยมากเลยนะครับ สวยสุดๆเลยครับ นี่คือ เอ็ม หก นะครับ เอ็ม หก มอเตอร์เวย์ ประตูสู่อีสานครับ รถก็มีบ้างนะครับ รถก็ไม่ ไม่ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ คิดว่าถ้าเปิดเต็มรูปแบบนะครับ รถก็น่าจะเยอะนะครับ แต่ค่าบริการไม่แน่ใจว่าจะ เขาจะเก็บเท่าไหร่ <laughs> ตอนนี้ฟรีครับฟรี เราต้องใช้ของฟรีก่อนนะครับ อยู่ลำตะคองนี่สวยอยู่นะครับ อ่า สองข้างทางทางด้านซ้ายมือนะครับ จะ เราจะเห็นลำตะคองนะครับ สวยมากเลยนะครับ ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับ เอ็ม หก ครับ เอ็ม หก ก็คือมอเตอร์เวย์ ประตูสู่อีสานนะครับ ระยะทางก็ประมาณ เจ็ดสิบ กว่ากิโลเมตรนะครับ ซึ่งสามารถที่จะ อ่ ย่นระยะเวลานะครับ แล้วก็ระยะทางด้วยนะครับ ในการที่จะเดินทางไปอีสานได้ ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ที่สำคัญนะครับ ไม่ต้องกลัวรถติดนะครับ ช่วงนี้ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีรถเท่าไหร่นะครับ เขาเปิดบริการให้ใช้บริการฟรีนะครับ อันนี้เข้าไหนแล้วเนี่ย สีคิ้วเหรอ ผ่านลำตะคองแล้วนะครับ ก็จะเข้า คล้ายๆอุโมงค์ โอ้ สวยงามอยู่ ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ ตั้งกล้องใหม่กัน กล้องไม่ค่อยนิ่งครับ นี่คือประตูสู่อีสานนะครับ สะพานมอเตอร์เวย์เนี่ย เขาเรียกหรือ M หก นะครับ มีระยะทางก็ประมาณ เจ็ดสิบ กว่ากิโลนะครับ ขับรถสะดวกสบายเลย มอเตอร์เวย์ครับ M หก ย่นระยะทางนะครับ ระยะเวลาได้ดีมากเลยนะครับ นี่คือ M หก ครับ ยังไม่แน่ใจว่ามันจะไปลงตรงไหน ไม่แน่ใจมันไปสิ้นสุดตรงไหน <laughs> อันนี้กับผมกำลังเดินทางไปอุดรนะครับ อันนี้น่าจะทางเลี่ยงเมืองนะครับ ของเข้าโคราชแน่เลย ทางกล้อง กล้อง กล้องมันไม่นิ่ง ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ เป็นกำลังใจให้นะครับ ในระหว่างขับรถนะครับ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับ M หก นะครับ เส้นทางประตูสู่อีสานนะครับ ดูแล้วก็โอเคเลยล่ะนะครับ มัน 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 มันสะดวกสบายเลยนะครับ มันเหมือนกับ อ่า ถ้าเราเดินทางไปพัทยาไประยองอ่ะ สไตล์คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่า ตรง อ่า ผ่านลำตะคองอ่ะ มันจะเป็นจุดที่ ที่ยกระดับขึ้น แล้วก็ สวยงามมากเลยนะครับ สวยงามมากนะครับ ผ่านลำตะคองนะ สวยสุดๆนะครับ สวยสุดๆ อันนี้ก็อยู่ทาง ทางถนนก็ไม่ได้ยกระดับแล้วนะครับ อยู่ทางราบแล้วนะครับ ซึ่งเส้นทางตรงนี้สามารถที่จะไปนะครับ ชัยภูมิก็ได้นะครับ ชัยภูมิบุรีรัมย์นะครับ มันมีป้ายบอกอยู่นะครับ ใครที่เคยผ่านแล้วอาจจะเข้าใจนะ แต่ว่าอันนี้เป็นครั้งแรกของผมนะครับ ก็ลองมาดูนะครับ แต่ผมกำลังจะมุ่งหน้าไปที่อุดรนะครับ มาดูกันนะครับ ว่ามันจะไปโผล่ที่ไหน กล้อง <laughs> กล้องบิดเบี้ยวนิดหนึ่ง อืม อ๋อมีศูนย์บริการทางหลวงด้วยนะครับ หนึ่ง กิโลนะครับ Service Center นะครับ ตอนนี้คิดว่ายังคงยังไม่เปิดมั้งนะครับ ยังไม่เปิด เขายังไม่ได้เปิดเต็มรูปแบบนะครับ แล้วก็อีก แปด กิโลก็ถึงทางแยกออกสีคิ้ว บุรีรัมย์ ชัยภูมิ อืม มีจุดบริการห้องน้ำด้วยนะครับ อืม ดีจังเลย สะดวกสบาย ศูนย์อาหารหรืออะไรก็แล้วแต่คิดว่ายังคงยังไม่เปิดนะครับ อ๋อ ทางด้านซ้ายมือเป็น อ๋อ ห้องน้ำเขายังเอาตู้คอนเทนเนอร์มาทำเป็นห้องน้ำชั่วคราว อืม ยังเป็นห้องน้ำชั่วคราวอยู่นะครับ <chuckles> ระยะทาง เจ็ดสิบ กว่ากิโลนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะขึ้นมาด้านบนเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะ น้ำมันต้อง ต้องมีให้พอนะ <chuckles> เพราะว่าสังเกตดูยังไม่มีปั๊มน้ำมันนะครับ ไม่ ไม่มีปั๊มน้ำมัน แล้วก็ เอ่อ ห้องน้ำเขาก็เอาแบบ อ่า เอาแบบชั่วคราวนะครับ มาตั้งไว้นะครับ นี่คือนะครับ มอเตอร์เวย์ เส้นทางสู่อีสานนะครับ หรือเรียกว่า M หก นะครับ M หก นะครับ สามารถที่จะไปสีคิ้ว ชัยภูมิ บุรีรัมย์นะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นนะครับ อุดรหนองคาย แล้วก็ใช้เส้นทางนี้นะครับ เขาวิ่งสะดวกสบายเลยครับ วิ่งสะดวกสบาย รถไม่เยอะนะครับ ที่สำคัญช่วงนี้เขาเปิดให้บริการฟรีนะครับ ผมเช็คดูในในข้อมูลนะครับ ในเว็บเขาบอกให้บริการฟรีนะครับ ตลอดปี สองห้าหกเจ็ด นะครับ แล้วก็จะเริ่มนะครับ เก็บค่าบริการปี สองห้าหกแปด นะครับ จะเป็นการทดลองใช้อยู่ แต่ว่าระบบนะครับ พวกสาธารณูปโภคนะครับ ยังไม่มี สัญญาณอินเทอร์เน็ตหาย ไม่น่าเชื่อว่าไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต เมื่อกี้หลุดไปเลย ตอนนี้อยู่ที่ M หก นะครับ มอเตอร์เวย์นะครับ M หก นะครับ M หก อันนี้ก็ทางออกหมายเลขแปดนะครับ อีกสองกิโลนะครับ ออกไปที่สีคิ้วโชคชัยด่านขุนทด ของเป็นเส้นทางที่สะดวกสบายมากเลยนะครับ เส้นทางประตูสู่อีสานนะครับ อยากจะให้เส้นทางนี้ทำขยายจากโคราชถึง <laughs> อุดรขอนแก่นหนองคายนะครับ น่าจะดีแท้ มันเหมือนกับตอนถ้าเราขับรถไปพัทยาหรือว่าไปไประยองนะนะ บรรยากาศยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ สบายสบายนครราชสีมาตรงไปก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางออกที่จะไปอำเภอโชคชัยนะครับ ไปสีคิ้ว ไปด่านขุนทดด้วย แต่เป้าหมายเราคืออุดรธานีครับ ไปต่อไปต่อ มอเตอร์เวย์ M หก ครับ เขาจะมีโครงการขยายต่อไปถึงขอนแก่นอุดรหนองคายไหมเนี่ย ถ้ามีไปถึงหนองคายนี้น่าจะสุดยอดเลยนะเนี่ย <chuckles> วิ่ง จากกรุงเทพเข้า ขอนแก่น อุดรหนองคาย น่าจะใช้เวลาได้ไม่ ย่นระยะเวลานะครับได้เยอะเลยนะครับ M6 ครับ M6 ขอบคุณสำหรับทุก การ ติดตามรับชมนะครับ อ่าเรากำลังขับรถมุ่งหน้าสู่อุดร ขับรถมุ่งหน้าสู่อุดรครับ จริงๆระยะทางกรุงเทพถึงอุดรนี่ก็ประมาณหกร้อยกิโลนะครับ อ่า ก็ปกติขับไปก็ หกเจ็ด ชั่วโมงนั่นแหละนะครับ ขับไปหยุดไป <chuckles> ก็ขับรถ ก็โอเคนะเส้นทางสู่อุดรมัน อ่า มันก็จะมีรถติดบ้างนะครับ แต่ว่า อ่าถนนหนทาง มันแยกกันเป็นสี่เลน วิ่งสะดวกสบายนะครับวิ่งสะดวกสบาย อันนี้ก็อยู่บนนะครับมอเตอร์เวย์นะครับหรือว่า ทางทางพิเศษนะครับ M6 เพราะเขา เขาให้วิ่งได้ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตร เขาก็ให้เยอะอยู่นะ ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ โอ้โหหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนี่นึกภาพ <chuckles> เหมือนรถจะปลิวเลยนะ <chuckles> หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมง เหมือนรถจะบิวบินได้เลยนะ ถ้าสมรรถนะ รถของใครดีก็ <chuckles> ก็วิ่งได้นะครับ <chuckles> แต่นี่ก็ไม่กล้าแล้ว <chuckles> ไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆไป อืม มันเหมือนมอเตอร์เวย์เส้นที่ เราจะไประยองนะครับ สไตล์เหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันเลย นะครับ แต่ว่า เส้นนี้นะครับยัง สิ่งอำนวยความต่างๆนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับต่างๆยัง ยังไม่เสร็จยังไม่สมบูรณ์แบบ เขาเปิดให้บริการฟรีแล้วนะครับ เปิดให้ใช้บริการฟรีนะครับในช่วงนี้ M หก ครับ M หก มอเตอร์เวย์ทางพิเศษนะครับ ทางเขาเรียกทางพิเศษ M หก มอเตอร์เวย์ สองข้างทางของทางภาคอีสานเราทำไมมันดูแห้งแล้งจังเลย ช่วงนี้ ช่วงนี้มันจะเข้าฤดูแล้งแล้ว <laughs> รู้สึกสองข้างทางมัน <laughs> ต้นไม้ใบหญ้ามันแห้งไปหมดเลย มอเตอร์เวย์นะครับ ทางพิเศษ เส้นทางมุ่งหน้าสู่อีสานครับ ประตูสู่อีสาน <coughs> M หก ครับ สะดวกสบายเลยตอนนี้โอเคนะครับ เพื่อนๆนะครับ ขอบคุณนะครับ เพื่อนๆนะครับ ทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ มาให้กำลังใจนะครับ แล้วก็มาเป็นเพื่อนร่วมเดินทางนะครับ ในระหว่างขับรถกลับอุดรนะครับ อยู่บนเส้นทาง M หก นะครับ เส้นทางพิเศษ M หก มอเตอร์เวย์นะครับ ประตูสู่อีสานนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ